เขาที่ผมเดินแล้วผมท้อผมรู้สึก ไม่ไหวก็คือดอยหนอกพะเยาครับดอยหลวงดอยหนอก
โอ้ยังไม่เคยไปเหมือนกัน
มันขึ้นสุดแล้วก็ลงสุดแล้วก็ขึ้นสุดลงสุดอยู่สี่ห้ารอบอ่ะ
ดอยหลวงดอยหนอกลังกาน้อยลังกาหลวงยังไม่ไปเลย
มันจะล้าทั้งขาหน้าขาหลังขาหน้าขาหลังโอ้โหทรมานที่สุด แล้วแบกของเองด้วย
นักท่องเที่ยวที่มาชุดเดียวกันกับเราก็เก็บสัมภาระ เตรียมที่จะลงแล้ววันนี้ ลงจากเขาแล้ว กำลังเตรียมของกันอยู่ โอ้ยเสียงแค่นี้ร้องโหยหวนเลยอยู่ในป่าโน่น แต่อยู่ไกลมาก นี่สัมภาระเราเองเตรียมที่จะแบกลง นี่ก็ของนักท่องเที่ยวอีกท่านหนึ่ง เตรียมตัวออกเดินทาง ไปถึงปลายทางยังไม่รู้ว่ากี่โมง แต่แดดไม่ร้อนจัดก็เร็วหน่อย แบกเป้รอกันแล้ว เดินทางแล้ว
ไม่รู้ตอนนี้ขึ้นหรือยัง
ของแบกเยอะนะเนี่ย ของแบกเยอะด้วยมีลูกหาบช่วยด้วย นี่ไงถุงเท้าสะท้อนแสงอ่ะ
เขาแบบ เทพมากอ่ะ
ถุงเท้าเขียวนะ
ผมอ่ะไอดอลเลยเนี่ย
แบกเยอะเลย
แบก
อย่าลืมกล้องนะคะเห็นวางห่างออกไปอย่าลืมกล้อง
หน้าหลังได้ขนาดนั้น
อ๋อกำลังถ่ายอยู่
โอ้ กล้องอยู่ด้านนู้นครับ
กำลังถ่ายอยู่
กล้องอยู่ด้านโน้น
กล้องอยู่ด้านนู้นค่ะกล้องอยู่ด้านนู้น
มุกอีกแล้ว เล่นมุกตลอดเลย
แล้วกัน
มาแล้วพานมาเข้ากล้องกับเขาหน่อยเริ่มมาเข้ากล้องกับเขาหน่อย
มันเป็นมุกใช่ไหมป้าแก้วผมรู้ นี่
เฮ้
อ้าวเห็นไหม สุดยอด แก้วเล่นมุกตลอดเลย
กลับแล้วนะคะ บ๊ายบาย กลับแล้วนะคะเจ้าหน้าที่
ออกเดินทางกันจริงๆแล้ว
เช้ามาก็
เดินขึ้นมาด่านแรกก็ เจอแล้ว ชันนะ โอ้สุดยอดเลยพี่แก้วเนี่ย
แก้วเลี้ยงพวกเราอีกแล้ว
นักท่องเที่ยวเดินกันเร็วเลย ไปกันแล้ว ขึ้นอีก 3-4 เนิน แล้วก็ใกล้จะถึงจุดหมายแล้ว นู่น นักท่องเที่ยวเดินขึ้นไปข้างบนแล้ว จะเป็นกลุ่มเดียวกัน ไปลิฟต์ละ เรารั้งท้ายละ เหนื่อย